สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันอีกแล้วกับผม MotorBee นะครับ อย่าลืมเข้ารับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม MotorBee นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายแบบนี้นะครับ แต่รอบเกินก่อนก่อนหน้านี้ ผมได้รับพัสดุมาแล้วนะครับ แต่ผมต้องการจะแกะก่อนครับท่านผู้ชมไม่ดูนะครับ แต่เกิดเหตุ accident ขึ้นนะฮะเนื่องจากผมลืมเปิดไมโครโฟนนะครับ ก็เลยทำให้เอ่อเขาเรียกว่าไงล่ะ ไม่ได้แกะกล่อง unbox ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง มันจะมาลมทุ่มทำทำทำให้กับท่านผู้ชมไปดู แสดงความดีใจด้วยนะฮะทำให้ดู <laughs> นะฮะนี่แหละครับผมเครื่องดูดฝุ่นราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่จะพูดเยอะเลยนะครับไปถึงหนึ่งร้อยบาทนะฮะผมนะฮะดันไปเปิดแอป TikTok เล่นไปนะครับ เจอเขารีวิว ก็เลยกดสั่งมาเลยนะครับ ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ขึ้นมาให้ดูตัดนี่เลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมได้ทำการแกะกล่องให้ท่านชมดู แล้วก็เอามารีวิวใช้งานนะครับ ได้สักพักหนึ่งละนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่ามันใช้งานดีประมาณไหนนะฮะตัวนี้สามารถเป่าได้ดูดได้ ถ้าท่านอยากเป่าก็คือว่าถอดฟิลเตอร์ออกนะครับ ฟิลเตอร์เขาจะมีตัวเขี้ยวๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเห็นไหมอ่า มันจะมีเขี้ยวอยู่นะฮะ มีเขี้ยวอยู่เนี่ย แล้วมันจะมีตัวนี้ด้วยนะฮะผมเราก็สวมเข้าไปปุ๊บนะฮะหมุนอ่าอันนี้คือดูดนะฮะถอดออกนะครับ แล้วเราจะมาเป่าเขาจะมีหัวนี่ให้อันนึงนี่เป่านี่ก็แรงอยู่นะแรงอยู่ แต่มัน แต่มันใช้เป็นดาวเป่าผมไม่ได้ เพราะมันไม่มีความร้อนนะครับผม มันมีแต่ลมเปล่าๆนะครับผม แล้วก็ใส่อย่างนี้ปั๊บอืมแล้วก็มีหัวแปรงให้บางทีเราจะไปดูดในพรมอะไรเงี้ยดูดในลงในรถเนี่ยว่ากันไป ก็สามารถดูดได้เหมือนกันในรถนะฮะก็ถือว่าสะดวกสบายดีนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานดูดเส้นผมในห้องในบ้าน หรือว่าจะไปดูดฝุ่นในรถอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดูดได้นะครับผม แล้วก็พอชาร์จก็เป็นแบบ Type C นะครับผมก็ทันสมัยดีนะครับผมมีปุ่มกดที่มันแบบเนี้ยเออมันจับแล้วดูมันดูทะมัดทะแมงดีนะครับหนึ่งร้อยบาทหรอคุณ คุณจะให้ผมกี่อะไรอ่ะ มันดูดได้นี่ก็ถือว่าแจ๋วแจ๋วแล้วนะ แล้วดูดได้ดีด้วยดูเศษที่ผมดูดนะ โคตรเยอะเลย นะครับ แบตเตอรี่การใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าผมใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พักละนะครับ จากนั้นก็ชาร์จนะครับ ชาร์จก็ประมาณสักสิบนาทีเออชาร์จประมาณสักชั่วโมง บางทีก็ชาร์จแช่ไว้เลย นะครับ แต่ ข้อพิจารณาคือในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมนะชาร์จแล้วก็กะไว้เองว่าชาร์จประมาณชั่วโมงแล้วก็ถอดออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีในเรื่องของสัญลักษณ์การันตีในเรื่องของมอกแบตเตอรี่นะครับ บางทีถ้าคุณใช้งานไปนะพวกแบตเตอรี่มีโอกาสที่จะ ระเบิดได้ก็คือว่าทำการชาร์จประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เก็บไว้นะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ชาร์จเขาไม่มีมาให้นะครับเขามีแต่สายชาร์จมาให้ในกล่องแบบนี้ นะครับผมเป็นพอร์ต Type C to Type A นะครับผม แล้วก็มีคู่มือซึ่งเป็นภาษา สากลนะฮะภาษาจีน แล้วมีภาษาอังกฤษนะฮะเป็นภาษาท้องถิ่น นะฮะนี่ให้ดู แบบนี้การใช้งานก็ มันไม่ได้มียากนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้มีในเรื่องของ มาตรฐานในประเทศไทยเราการันตีว่ามันมีมอกแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่เราควรพิจารณาแล้วก็เป็นข้อควรศึกษานะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ส่วนการรีวิวการใช้งานเดี๋ยวผมจะขึ้นดูให้ดูนะครับ ว่ามันดูดีแค่ไหนประมาณนี้นะครับ ผมซึ่งผมก็จะทำการเขาเรียกว่า ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนที่ผมซื้อมาปุ๊บผมลองปั๊บเลยนะครับ แล้วผมไม่ได้เปิดไมค์ไม่มีเสียงของเครื่องดูดฝุ่นนี้นะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม คล้ายๆกับไดร์เป่าผม เสียงมันก็ประมาณไดร์เป่าผมนะครับ ไม่ได้ดังเวอร์วังอลังล้านแปดเท่าไหร่นะครับ ก็ ยังเบากว่าเสียงที่ใช้ไฟฟ้าเยอะเลยนะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้เกี่ยวกับการรีวิวนะครับผมกับเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ซึ่งมียี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่มันมีแค่ชื่อรุ่นว่า วาย ที เอ็ม สองศูนย์สามเจ็ด ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ ถ้าใครอยากใช้งานนะครับเครื่องดูดฝุ่นราคาไม่ถึงร้อยในช่วงนี้นะ ผมบันทึกอยู่ที่เดือนธันวาคมนะครับ ถ้ามันเลยไปหรือว่ายังไงเนี่ยก็ดูไว้ เป็นข้อพิจารณานะครับ เพราะว่าผมซื้อมาในราคาแค่ไม่เกิน หนึ่งร้อยบาทเจ็ดสิบเก้าบาทผมซื้อมารวมส่งเรียบร้อยแล้วอ่ะเออหวานเจี๊ยบสิครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ MotorBee อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube MotorBee นะครับแล้วก็มี Facebook MotorBee สรันดี้นะครับซึ่งทำเกี่ยวกับในเรื่องของการถ่ายภาพและก็วิดีโอในเรื่องของการท่องเที่ยว หรือว่าสถานการณ์อย่างอื่นบางส่วนนะครับบ้าบอคอแตกว่ากันไปนะครับ อยากนะครับกราบเรียนนะครับ ผมท่านผู้ชมและท่านผู้ดูทั้งหลายนะครับ เข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับทางช่องทาง YouTube ของเรานะครับ กดติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามและกดไลค์ให้ช่องทาง Facebook ของเราด้วย MotorBee สไลอินดี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมคลิปไหนชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับ MotorBee สวัสดีครับ